คลิปนี้ผมมีอัปเดตเก๋ง Eco Car นะครับ Yaris Ativ 1.2 Sport ปี 2021.22 คันนี้ได้ชุดแต่งรอบคันเจ้าของเดิมแต่งมาให้หล่อๆแบบนี้เรียบร้อยเลยนะครับผมไฟหน้าเป็นแบบ LED เต็มระบบนะฮะคันนี้ไมล์แค่ 25,000 ติดฟิล์มของให้คูอย่างดีมาให้แล้ว แล้วก็ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะครับเสาอากาศ shark fin หล่อๆเบ้ารองกันรอยมีให้ครบนะครับไมล์แค่ 20,000 สภาพบอกได้ว่าสวยกริบได้จอ 7 นิ้ว กล้องมองหลังมีให้ Air Auto แบบดิจิตอลเบาะหนังเรียบร้อยแล้วแบบนี้เลยนะครับผมหล่อๆแบบนี้ไมล์น้อยๆแบบนี้นะครับผมใครชอบแบบนี้นะครับผมมารับชมรายละเอียดในคลิปนี้ให้จบนะครับคันนี้ผมแจ้งราคาก่อนเลย 410,000 ผ่อนเริ่มต้น 7,000 ครับ สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับผมมาอัปเดตรถสวยกันอีกหนึ่งคันนะครับเป็นรถ Eco Car ของ Toyota กันนะวันนี้อยู่กับตัว Yaris Ativ 1.2 Sport ปี 21.22 ไมล์แค่ 20,000 เท่านั้น ซึ่งได้มาพร้อมชุดแต่งรอบคันหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ รถคันนี้เข้ามาใหม่นะ เมื่อวานนี้มีการล้างแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวรอสปาเพิ่มนิดนึงนะครับ ภายในเท่านั้นนะรับรองเสร็จแล้วสวยขึ้นแน่นอน เดี๋ยววันนี้ผมพาไปชมสภาพรถนะว่าสวยขนาดไหน ใครที่หาอยู่นะครับผมตัว Yaris Ativ ไมล์น้อยๆนะคันนี้น่าจัดรีบมาจัดได้เลยนะครับผมเพราะว่าไปไวแน่นอนคันนี้ได้ชุดแต่งรอบคันแบบนี้เลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะนี่ครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะทะเบียน 1935 นะครับ สวยๆเลยเลขทะเบียนสวย แต่งด้านหน้ามาให้แล้วนะ เป็นแบบสเกิร์ตแบบนี้นะ ดูสวยดูหล่อมากขึ้นนะครับผม ไฟหน้าเป็นแบบ LED เต็มระบบแล้วนะครับ แล้วก็ไฟ daytime เป็น LED นะ สวยๆเลย ส่วนไฟตัดหมอกแจ้งไว้ก่อนยังไม่ได้มีให้ แต่ว่ามีเบ้าไปสามารถนำไปติดตั้งเพิ่มเองได้นะครับผม ไฟหน้าฝั่งนี้อยู่ในสภาพสวยใสสมบูรณ์ไม่มีแตกร้าวนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยผิวพรรณตัวรถดีมากนะครับ เป็นสีขาวเดิมโรงงาน ไม่ได้มีการกลับสีหรือว่าเปลี่ยนสีมานะเหลี่ยมสันฝากระโปรงนะคมๆสวยๆเคาะไปใสๆบางๆ กระจกหน้าเดิมแท้โตโยต้านะครับผมกระจก part เดิมโรงงานไม่ได้มีการเปลี่ยนใดๆมานะครับผมไมล์20,000เท่านั้นนะครับผ่อนอยู่ที่ 7,000นะครับแล้วก็ปีถือว่าไม่เก่านะปี 21.22 วิ่งใช้งานเฉลี่ยปีหนึ่งเนี่ยประมาณ 5,000 โลเท่านั้นถือว่าวิ่งน้อยมากนะครับผมมาดูกันในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับล้อแม็กเป็นลาย two-tone ปัดเงาขอบ 15 ยางเป็นยางดันลอปปี 2021 นะแต่ว่าเท่าที่ดูนะผมเช็คแล้วมันเริ่มแตกลายงา เริ่มเสื่อมสภาพแล้วเดี๋ยวผมหายางเปอร์เซ็นต์ปีใหม่ๆเปลี่ยนให้นะ เอาสักแบบว่าใช้งานได้สัก 2-3 ปีนะมีให้แน่นอนนะแล้วก็ด้านข้างเนี่ยแต่งสเกิร์ตมาให้แบบนี้เลยนะครับ สวยมากนะครับผมก็ดูตัวรถนะดูมีอะไรมากขึ้น เพราะว่าตัวนี้ก็ปกติแล้วมันก็เป็นตัวสปอร์ตก็จะมีในส่วนของพวกกระจกมองข้างอันนี้คือกระจกเดิมโรงงาน <coughs> เป็นสีดำแบบนี้แล้วก็ตัดคาดแดงแบบนี้อันนี้คือของเดิมนะมาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วก็ปรับพับไฟฟ้าได้ เหลี่ยมสันเนี่ยคมๆไม่มีบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะฮะเจ้าของเดิมติดตั้งนะฮะในส่วนของเบ้ารองกันรอยมาให้แบบนี้ ฟิล์มเนี่ยติดให้แล้วนะครับเป็นฟิล์มของไฮคูแล้วก็ ติดในส่วนของคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยนะครับ หลังคาเดิมสีไม่มีซีดไม่มีจาง ไม่ได้มีการพลิกคว่ำ กับสีมานะครับ แล้วก็เสาอากาศครีบฉลามนะฮะสวยๆเลยหล่อๆนะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดภายในกันนะครับ นี่ภายในสวยมาก ภายในบอกได้เลยว่าสวยมาก คันนี้เป็นรถมือเดียวด้วยนะ เป็นรถมือเดียวผู้หญิงใช้นะรถมือเดียวผู้หญิงใช้เลยนะ ภายในสวยมากนะครับ ได้เป็นโทนสีดำแบบนี้นะฮะ รถไม่มีการชนหนักไม่มีพลิกคว่ำ แผงประตูเดิมไม่มีช้ำนะครับผม สปอนเป็นอาร์ตครบนะครับผมแผงประตูเนี่ยตรงนี้วัสดุบุนุ่ม ไม่มีช้ำสภาพสวยสมบูรณ์เลย กระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับเซ็นทรัลล็อกปรับพับกระจกไฟฟ้ามีให้ครบ ฟิล์มไฮคูลอย่างดีนะครับ น่าจะเป็นประมาณสัก 60 รอบคันผมดูแล้วนะครับผมจากสายตาผมนะครับ ขอบด้านแก้มชิดๆ ไม่มีแกะไม่มีขยับน็อตแห้งๆ คมๆ สวยๆนะไม่มีรอยสนิมนะครับ ตรงแป้นคันเร่งหรือว่าแป้นเบรกนะฮะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ตะเข็บด้ายต่างๆ ครบถ้วน รับสายวางสายแล้วก็ปรับเครื่องเสียงได้นะครับ เดี๋ยวดูเลขไมล์ปัจจุบันกัน เลขไมล์ปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 25,000 โลนะครับ ได้ในส่วนของจอขนาด 7 นิ้วนะครับผมมีกล้องมองหลังให้ เดี๋ยวขออนุญาต หรี่เสียงนิดนึงนะฮะ สามารถปรับหรี่เสียงที่ตรงพวงมาลัยได้เลยนะครับ มีกล้องมองหลังให้เวลาเข้าเกียร์ถอยก็จะมีเส้นสายการกะระยะให้นะครับ แบบนี้นะครับผมใช้งานสะดวกนะครับ เวลาจอดตามห้างเนี่ยค่อนข้างจะมีประโยชน์มากนะได้แอร์ดิจิตอลแบบนี้นะครับผมปรับออโต้ได้นะครับ เกียร์อัตโนมัตินี่สภาพสวยนะ นี่สีดำ piano black เงาๆแบบนี้เลยนะครับคอนโซลสีดำแผงประตูฝั่งนู้นไม่มีช้ำ เบาะหนังฝั่งผู้โดยสารนะฮะด้านหน้าสภาพสวยไม่มีช้ำตรงนี้เป็นวัสดุผ้านะครับผมข้อดีคือมันไม่อมความร้อนเวลานั่งนานๆ ก็ไม่ร้อนหลังนะครับนี่ เบาะฝั่งผู้ขับขี่ก็สภาพสวยเช่นเดียวกันนะครับปีกเบาะสภาพสมบูรณ์ตะเข็บด้ายต่างๆ ครบถ้วนสมบูรณ์นะไม่มีฉีกไม่มีขาด ซอกประตูหลังขวาหัวน็อตคมๆแห้งๆสติกเกอร์มกแนบสนิทเรียบเนียนไม่มีแกะกาวไม่มีสาดสีนี่สติกเกอร์เดิมโรงงานนะครับนี่หัวน็อตคมๆสวยๆนะครับผมคันนี้ไมล์แค่ 20,000 นะครับไม่ควรพลาดเลยเข้ามาแล้วนะครับผมสีขาวสวยมากคันนี้นะฮะใครชอบคันนี้นะครับรีบติดต่อมานะ 0831318826 เบอร์โทรอยู่ด้านล่าง โทรได้ add ไลน์ได้นะครับขอรายละเอียดขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวส่งมาให้ดูแล้วก็ปรึกษาข้อมูลไฟแนนซ์ได้ เบาะผู้โดยสารด้านหลังสภาพสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะฮะนี่ ดูสภาพเบาะ เนี่ยสวยมากไม่มีช้ำเลยนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นวัสดุผ้าเหมือนกับเบาะด้านหน้านะครับ เพดานก็สวยใสสมบูรณ์นะคะสะอาดแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยประตูด้านหลังขวาก็สวยนะมี น็อตเดิมประตูเดิม ไม่ได้มีการขยับไม่มีการแกะประตูแผงประตูไม่มีช้ำวัสดุตรงนี้เป็นวัสดุที่ขึ้นรูปนะไม่ใช่เป็นหนังเหมือนด้านหน้านะครับต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันล้อแม็กด้านหลังขวานะสภาพ ริ้วรอยนี่แทบไม่มีเลยนะฮะริ้วรอยแทบไม่มีเลยนะถือว่าขับดีนะเจ้าของเดิมขับดีนะฮะ อ่ะมาดูด้านหลังโหดูด้านหลังเนี่ยจัดเต็มเลยนะตัวแต่ง แบบนี้มาให้นะฮะจัดเต็มนะเป็น ตัวชุดแต่งหล่อๆแบบนี้มาให้เลยแล้วก็ไฟเบรกด้านหลังเป็นแบบ LED นะสวยใสสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าว โลโก้ทุกตัวอักษรนะมาแบบครบๆไฟเบรกฝั่งนี้ก็สภาพสวยสมบูรณ์เช่นเดียวกัน นะครับมีในส่วนของไฟเบรกดวงที่3กระจกด้านหลังพร้อมตัวไล่ฝ้า กระจกเดิมแท้โตโยต้าไม่ได้มีการชนจากด้านหลังหรือว่าเปลี่ยนกระจกมานะครับ เดี๋ยวมาเปิดฝาท้ายดูกันนะครับสำหรับฝาท้ายสามารถเปิดได้ที่2จุดนะครับเปิดที่จากภายในตัวรถแล้วก็เปิดที่กุญแจรีโมทนะครับเขาจะมีปุ่มนี้อยู่นะฮะนี่เดี๋ยวไม่ดู เรากดค้างไว้นะครับฝาท้ายก็จะเปิดแบบนี้นะครับ นี่มีถาดรองให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ก็เจ้าของเดิมมีถาดให้เรียบร้อย นะครับเดี๋ยวดูชุด อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินกันนะครับโอ้โหยังไม่ได้แกะยังไม่ได้ใช้เลยนะครับนี่เป็นชุดปะยางฉุกเฉินนะครับแต่นี้ยาริสเขาจะให้เป็นชุดปะยางฉุกเฉินแล้ว นะก็โครงสร้างด้านในนี่ ตรงๆสวยๆแห้งๆแบบนี้นะครับไม่มีรอยสนิมไม่มีรอยทำสี นะเดี๋ยวมาเช็คกันหน่อยว่าฝากระโปรงหลังเคยแกะหรือเปล่านะครับดีไม่เคยแกะนะดูหัวน็อตไม่เคยถูก ขันหรือว่าแกะกาวจากประแจเครื่องมือช่างใดๆนะครับ ฝาท้ายด้านหลังเดิมนะไม่เคยแกะไม่เคยขยับ นะเช็คให้ดูอย่างละเอียดเลยนะครับแล้วก็ดูที่รูระบายความร้อนนะมันยังคมๆสวยๆแบบนี้แสดงว่าฝากระโปรงเนี่ยไม่เคยผ่านการชนไม่เคยผ่านการยุบตัวเพราะว่าถ้าชนหรือว่ายุบตัวของฝากระโปรงอ่ะ คือต้องบอกไว้ก่อนตัวรูตรงนี้มันไม่สามารถ นำเครื่องใดๆมาเป่าแล้วก็กลับมาขึ้นรูปให้กลับมาคมแบบนี้ได้ นะครับนี่นะครับจุดสังเกตเลยนะครับผมนะผมพาชมพาเช็คทุกจุดนะครับพี่ๆหากสนใจนะชมคลิปนี้แล้วก็ถูกใจรถคันนี้นะครับติดต่อหาผมได้เลยนะเดี๋ยวผมดูแลให้นะผมบอยเพชรยนต์นะครับดูแลให้เหมือนดุจญาติมิตรเลยนะครับผมรับประกันมั่นใจได้ นะออกรถได้ทุกอาชีพขอให้มีอาชีพชัดเจนนะต้องบอกไว้ก่อนแล้วก็เอกสารชัดเจนนิดนึงนะครับแผงประตูสภาพสวยนะฝั่งนี้ก็ไม่มีช้ำ ซอกประตูฝั่งนี้หัวน็อตคมๆแห้งๆไม่มีแกะไม่มีขยับไม่มีรอยขูดขีดจากประแจเครื่องมือช่างประตูไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยแกะทำสีนะฮะสวยๆเลยคันนี้นะครับผมใครหาอยู่ใครอยากได้รถมือ2ราคาประหยัดแล้วก็ปีใหม่ๆนะฮะแล้วก็เลขไมล์น้อยๆเนี่ยคันนี้ 25,000 ผมว่าน่าจะ ตอบโจทย์นะประหยัดน้ำมันเรื่องความประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะตัวนี้วัสดุหนังฝั่งนี้ก็สภาพสมบูรณ์ ตะเข็บเดินด้ายต่างๆครบถ้วนซอกด้านแก้มแห้งๆนะไม่มีรอยแกะไม่มีรอยหยับจากประแจเครื่องมือช่างใดๆ นะครับประตูเดิมไม่เคยแกะทำสี เนี่ยซอกประตูต่างๆ หัวน็อตคมๆแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ แผ่นเพจตัวรถนะครับนี่รถผลิตปี 21 นะครับปลายปีผลิตเดือนตุลาคม จดทะเบียนในปี 2022 นะฮะเลขเครื่องเลขตัวถังก็อยู่ตรงนี้หมด นะครับผมอ่ะเดี๋ยวถัดมาผมพาไปรับชมในส่วนของ ด้านหน้านะครับในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยแล้วกันนะครับผมมาครับ สำหรับเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะครับเป็น VVTiE นะครับเครื่องยนต์เบนซิน 1.2 นะเครื่องยนต์ยังแน่นนะครับยังแน่นอยู่นะครับไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะอันนี้คือเครื่องยนต์ภายในเนี่ยยังไม่ได้เอาไปสปาหรือว่าเอาไปล้างนะครับผมอันนี้คือเดิมเลยนะครับผม ก็ยังมีรอยฝุ่นๆให้เห็นอยู่นะครับผมเดี๋ยวสปาเสร็จเนี่ยคือจะกริบกว่านี้แน่นอนนะครับเดี๋ยวมาดูโครงสร้างตัวรถนะครับเบ้าโช้คเรียงตัวครบสวยงามปั๊ม 1R คมๆสวยๆซอกหัวน็อตด้านในไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับฝากระโปรงน็อตเดิมไม่เคยแกะทำสีปั๊มโตโยต้าชัดเจนนะครับฝากระโปรงเดิม แผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับเกิน 90% นะครับแล้วก็จุด label สติกเกอร์หน้าสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยแกะเการูระบายความร้อนนะคมๆสวยๆฝากระโปรงไม่เคยผ่านการชนหรือว่าการยุบตัวการบุบเข้ามานะครับผมสติกเกอร์อยู่ครบนะฮะน็อตฝั่งนี้ไม่เคยแกะไม่เคยขยับหัวน็อตคมๆแห้งๆไม่มีรอยขูดขีดจากประแจเครื่องมือช่างซอกด้านในเช่นเดียวกันเม็ดอาร์ตอยู่ครบเรียงตัวครบสวยงามปั๊ม 1L คมๆสวยๆเบ้าโช้คสปอร์ตเม็ดอาร์ตอยู่ครบ แก้มซ้ายนะฮะหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับแล้วก็ไฟหน้าแท้เดิมไม่เคยขันไม่เคยแกะนะครับแล้วก็คานด้านแก้มนะครับตรงๆสวยๆรูกลมๆคมๆไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับคานหน้าหัวน็อตคมๆไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะครับแล้วก็แก้มขวานะครับดูคานนะครับผมเรียงตัวครบนะครับรูกลมๆคมๆแบบนี้ไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับไม่เคยชนหนักไม่เคย ผ่านการยุบตัวใดๆมาแล้วก็แก้มเนี่ยหัวน็อต ไม่เคยถูกขันไม่เคยถูกแกะนะฮะไฟหน้าเนี่ยแท้เดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนหรือว่าอุบัติเหตุใดๆมานะฮะมั่นใจได้คันนี้นะฮะเราคัดมาให้แล้วแล้วก็อีกหนึ่งคันที่ผมเช็คแล้วว่าสวยน่าใช้1คันนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับใครถูกใจคันนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรผมทิ้งไว้ด้านล่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับกับเจ้าตัว Toyota Yaris Ativ 1.2 ตัวสปอร์ตปี 21.22 กับไมล์แค่ 20,000 นะฮะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 7,000 บาทเท่านั้นราคา 410,000 สนใจทักมาได้เลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปรถคันต่อๆไปครับสวัสดีครับ